ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดี เล้าทรัพย์อนันต์นะคะ รหัส ศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Excel ในการสรุปเงินเดือนพนักงานนะคะ ในแต่ละเดือนค่ะ เรามาเริ่มกันที่เข้าโปรแกรมนะคะ เราก็เปิดไฟล์งานขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะได้เป็นหน้านี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่การบวกลบคูณหารการใช้สูตรบวกลบคูณหารนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การรวมค่า โอ ที นะคะ ในช่องนี้นะคะ ก็คือการนำเอาวันทำ โอ ที คูณกับ โอ ที ต่อวันนะคะ ก็จะได้มาเป็นช่องนี้นะคะ แล้วเราก็ลากลงมานะคะ เราก็จะได้เป็นผลรวมของวันทำ โอ ที คูณกับ โอ ที ในแต่ละวันของทั้งหมดทุกคนนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเริ่มเรามาต่อกันที่เงินเดือนบวก โอ ที นะคะ ก็คือการนำเอาเงินเดือนช่องนี้นะคะ มาคูณกับผลรวมค่า โอ ที ในช่องนี้นะคะ มาบวกกับผลรวมค่า โอ ที ในช่องนี้นะคะ เราก็ได้เป็นในช่องนี้นะคะ แล้วลากลงมานะคะ เราก็จะได้เป็นผลรวมของแต่ละคนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นช่องหักประกัน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือการนำเอาเงินเดือนนะคะ มาหักกับ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่องสูตรก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่สูตรในช่องนี้นะคะ ลากลงมาแล้วก็จะเป็นผลรวมของแต่ละช่องค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ รายรับสุทธินะคะ ก็คือการนำเอาช่องนี้นะคะ มาบวกกับช่องนี้นะคะ ก็คือเงินเดือนบวก โอ ที นะคะ แล้วก็นำมาหักประกัน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้เป็นรายรับสุทธิค่ะ ลากลงมาก็จะเป็นผลรวมของแต่ละช่องนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่การหาค่าเฉลี่ยนะคะ ค่ะ การหาค่าเฉลี่ยของการหาค่าเฉลี่ยของพนักงานนะคะ ก็คือการ ก็คือจะเป็นช่องนี้นะคะ ช่องรวมค่ะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ แล้วเราก็ใส่สูตรนะคะ เป็นใช้ซัมค่ะ แล้วเราก็ลากช่องนี้ลงมาถึงช่องนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ซัมแล้วเราก็ใช้สูตร ใช้ช่องนี้ ลากลงมาถึงช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นผลรวมอยู่ตรงนี้นะคะ เงินเดือนก็เหมือนกันค่ะ ลากลงมาแล้วก็จะเป็นช่องนี้นะคะ ผลลัพธ์เราก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ค่ะ มาถึงฟังก์ชัน if นะคะ ก็คือการหาระดับเงินเดือนค่ะ สูง ปานกลาง ต่ำนะคะ ก็คือในช่องนี้นะคะ เราก็จะใส่สูตรลงไปนะคะ แล้วเราก็จะลากลงมา มันก็จะได้เป็นผลลัพธ์ตามนี้นะคะ อันนี้เป็นการใส่สูตรไว้ก่อนแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชัน count if นะคะ เป็นการหาระดับเงินเดือนค่ะ ในช่องนี้นะคะ ก็คือเราก็จะใส่สูตรตรงนี้นะคะ เราก็จะลากตรงระดับเงินเดือนในช่อง H นะคะ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นช่องนี้ก็จะใส่คำตรงนี้ว่าสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นช่องนี้เราก็จะใส่ตรงนี้ว่าปานกลาง แต่ถ้าเกิดเป็นช่องนี้เราก็จะใส่ว่าต่ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลรวมของทั้งสามช่องสูงปานกลางต่ำลงมาก็จะเป็นสิบ เราก็จะต้องเท่ากับจำนวนคนที่ได้นะคะ จำนวนพนักงานที่เรามีนะคะ ค่ะ ฟังก์ชัน sum if นะคะ เป็นการหาจำนวนบุคลากรแยกตามฝ่ายงานค่ะ ก็คือในช่องนี้นะคะ ค่ะ ใช้ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้สูตร sum if แต่นี้เป็น count if นะคะ นี้เป็น sum if เราก็จะใช้สูตรตามนี้นะคะ เป็นการกรอกสูตรไว้ก่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายการตลาดนะคะ เราก็กรอกตรงนี้เป็นฝ่ายการตลาด ส่วนตรงถ้าเป็นตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นฝ่ายสินเชื่อ ถ้าเป็นฝ่ายบัญชีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฝ่ายบัญชีค่ะ เปลี่ยนลงไปเรื่อยๆนะคะ ใช้สูตรเหมือนกันค่ะ แต่แค่เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายสินเชื่อ ฝ่ายบัญชีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือผลรวมของทุกช่องนะคะ รวมกันก็คือได้ตามจำนวนพนักงานที่เรามีค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ